เอาแน่นอน คนที่ฟาดฟันกันมากๆต่อรองกันมากที่สุดคือแฟนกันเนี่ยหรือผัวเมีย คุณจะกินอะไรคุณยังต้องต่อรองกันเลย เอาเซ็กส์มาเป็นเครื่องมือต่อรอง คือคุณเล่นไม่เข้าใจว่ามันต้องต่อรองกันนะ แต่คุณต่อรองไม่เป็นคุณถึงรู้สึกว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่คุณ คนเนี่ยนะเวลาพอคุณแต่งงานมีความสัมพันธ์กันความรักแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยคุณเล่นไปพูดว่าในความรักแบบโรแมนติกเนี่ยต้องไม่มีการเอารัดเอาเปรียบต้องไม่มีการใช้อำนาจต่อกันและกันคือเหมือนกับพอมีอำนาจปุ๊บความรักแบบโรแมนติกแบบไม่มีคุณค่าหรือไม่จริงอะไรเงี้ยแท้ที่จริงในความรักแบบโรแมนติกพอคนเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยคู่ที่ฟาดฟันกันคนที่ฟาดฟันกันมากๆต่อรองกันมากที่สุดคือแฟนกันเนี่ยหรือผัวเมียอย่างเช่นสมมุติวันอาทิตย์คุณบอกคุณมีเวลา1บ่าย 4-5 ชั่วโมงของคุณเนี่ยคุณจะทำอะไรแล้วต้องการทำอะไรไม่เหมือนกันเนี่ยคุณทำไงมันต้องต่อรองกันนะคุณในชีวิตเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยไปต่อรองกับคนนอกครอบครัวคุณเองเท่าไหร่ คือจริงๆเซ็กส์มันก็เป็นเครื่องมือในการต่อรองมายาวนานมากนะคะคือการเข้าถึงเรื่องเพศของคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะเวลาที่คุณต้องการจะเข้าถึงเรื่องเพศของคนบางคนเนี่ยคุณไม่สามารถจะเข้าถึงเรื่องเพศของคนที่คุณต้องการได้ตลอดเวลามันถึงเกิดการบังคับร่วมเพศเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเครื่องมือต่อรองหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นนะคะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วมัน work ไหมนั้นเป็นอีกเรื่องนะ
อ๋อมันไม่ใช่ว่า work ทุกครั้ง
อ้าวคุณคนที่เป็นผัวเมียกันอยู่กันมานานๆเนี่ยคุณคิดว่าไอ้ผัวเนี่ยอยากมีเซ็กซ์กับเมียมากขนาดนั้นเลยเหรอ นะคะดิฉันนี่โอ้ยคุณพูดอะไรกันอะนะคะคือมันไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังใครๆใช้แล้วมันใช้ได้เหมือนกันมันจะมีองค์ประกอบอื่นๆนะคะ อันนั้นมันจะเป็นอีกเรื่องนึงแล้วนะคะคือเรื่องการแต่งงานอะสถาบันการแต่งงานในหลายๆสังคมเนี่ยนะคะ ที่ผ่านๆมามันไม่ใช่เรื่องของการของความรักคือคนเราจะชอบพูดณเวลาเนี้ยคน รุ่นหลังๆเนี่ยจะชอบพูดว่าการแต่งงานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของรักแท้ ความสมบูรณ์แบบเจอคนที่รักคนที่ใช่เสร็จแล้วความสมบูรณ์แบบที่สุดก็คือแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็พูดราวกับว่าการแต่งงานเรื่องของคนสองคนใช่ไหมตอนนี้พูดตลอดเวลาการแต่งงานเรื่องของคนสองคนรัฐไม่ต้องเข้ามายุ่งอะไรเงี้ยไม่จดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยภาพเรื่องของฉันคุณเข้าใจผิดมากการแต่งงานไม่เคยเป็นเรื่องของคุณการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องการสร้างเครือญาติซึ่งจะนำไปสู่การเป็นพันธมิตรในทางการเมืองและเศรษฐกิจฟังก์ชันของมันมันมีหลายอย่างนะคะแต่ว่าขณะนี้มันดูเหมือนถูกตัดออกไปหมดแล้วคนมองมันอยู่แค่เรื่องเดียว ว่าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักแบบโรแมนติกกลายเป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้คนตัดสินใจแต่งงานกัน และตัดสินใจ ออกจากการแต่งงานนั้น เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีหรอกไอ้คนจะแต่งงานกันตัดสินใจไม่มีนะว่าเราจะแต่งงานกันไม่มีนะคะคือเครือญาติครอบครัวครัวเรือนหรือแม้กระทั่งชุมชนเป็นคนตัดสินว่าใครจะแต่งงานกับใครจะมีการจัดการให้อะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนบางคนเนี่ยนั่งอยู่ดีนะเช้าวันรุ่งขึ้นคุณแต่งงานไปแล้ว เพราะว่าครัวเรือนจัดการให้ใช่ไหมคือเหตุผลของการแต่งงานของคนมันเป็นเรื่องอื่นๆแล้วมันก็ทำให้อยู่กันยืดคุณว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเอาก็มันมีเหตุผลอื่น นะคะอะไรที่ประกอบอยู่ด้วยไม่ใช่เรื่องว่ารักกันรักกันแบบที่คนรุ่นหลังๆเข้าใจ คือวิธีคิดเนี่ยก็คือคุณมองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวใครมันต้องเข้ามายุ่งเป็นเรื่องของฉันนะคะแต่ว่าคือดิฉันเคยพูดในที่อื่นนะคุณลองไปดูดีๆ นะคะไอ้คนที่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยโดยไม่ให้รัฐรับรองเนี่ยนะคะพออยู่ไปสักพักหนึ่งเริ่มมีลูกลูกเริ่มโตหน่อยบางคนเนี่ยมาจดทะเบียนสมรส ในสังคมอื่นๆ นะคะแห่กันจดทะเบียนสมรสเพราะอะไรคุณอยู่ดีๆรัฐจดทะเบียนสมรสคุณเนี่ยมันไม่ใช่จดทะเบียนสมรสแบบลงสมุดเฉยๆนะการให้รัฐรับรองเนี่ยนะคะมันมี สิทธิประโยชน์ตามมารัฐคุ้มครองและให้สิทธิประโยชน์จำนวนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคนก็พอถึงเวลาหนึ่งมันก็ต้องการสิทธิประโยชน์นั้นนะคะก็เลยไปจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยมองมันจากมุม ในเชิงนโยบายหรือโต้เถียงกันในทางการเมืองอย่างเรื่องเป็นราวนะคะ สังคมไทยเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะก็เลยทำให้มองไม่เห็นนะว่ามันมีความสำคัญยังไง คือสถาบันการแต่งงานในหลายๆสังคมเนี่ยนะคะถูกมองว่าเป็นเรื่องของหญิงชายเพราะฉะนั้นเราจึงพอแต่งงานปุ๊บมันกลายเป็นผัวเมียใช่ไหมแล้วก็จากสถาบันการแต่งงานเนี่ยพอหญิงชายแต่งงานกันเกิดลูกนะคะก็จะเป็นเส้นของการรับรองบางอย่างทีนี้การแต่งงานในความหมายแบบนี้มันก็จะไม่รวมเอารูปแบบของการอยู่ร่วมกันแบบอื่นๆนะคะซึ่งมนุษย์เนี่ยก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของความปรารถนาและรูปแบบของการอยู่ร่วมกันทำไมคนจำนวนหนึ่งถึงต่อสู้ต้องการจะให้รัฐรับรองการแต่งงานของตัวเขาด้วยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้การแต่งงานที่รัฐรับรองมีสิทธิประโยชน์มากมายมีการคุ้มครองเยอะมากนะเช่นถ้าคุณลองไปดูให้ดีๆเนี่ยถ้าคุณเป็นคู่สมรสเนี่ยเวลาที่ผัวหรือเมียของคุณเนี่ยนะคะ ไม่สบายบาดเจ็บหรืออะไรยังไงคุณเป็นคนตัดสินถูกไหมว่าจะให้ทำยังไงกับเขาให้มันตายไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดแล้วฟังน่าเกลียดประมาณนี้นึกภาพออกไหมแต่ว่าถ้าคุณไม่ใช่คู่สมรสที่รัฐรับรองเนี่ย บางทีคุณเนี่ยไม่สามารถแม้กระทั่งจะรู้ได้ว่าคู่ของคุณเนี่ยสถานการณ์การไม่สบายเป็นอย่างไร อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เห็น เรื่องราวของคนรักเพศเดียวกันทั้งหญิงทั้งชายจำนวนมากในสังคมอื่นๆนะคะเช่น คนที่อยู่ร่วมกันมา 40 ปีเข้าโรงพยาบาลอาการไม่สบายหนักนะคะจนกระทั่งคู่ของตัวเองตายไปแล้วยังไม่รู้เลยเพราะคุณไม่ได้มีสิทธิตามกฎหมายเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการแต่งงานที่รัฐรับรองสิทธิประโยชน์และการคุ้มครองเยอะมากนะคะคุณก็จะเห็นคนกลุ่มอื่นๆไปต่อสู้เพื่อจะให้รัฐรับรองฉันด้วยดี คือตอนนี้ในหลายๆรัฐเนี่ยวิธีที่รัฐทำนะคะพอมัน มีคนเรียกร้องว่าการแต่งงาน marriage เนี่ยมันต้องขยายออก นะคะเพื่อจะไปรับรองคนกลุ่มอื่นๆด้วยเนี่ยคุณก็เห็นวิธีการที่ ตัวการแต่งงานกฎหมายว่าด้วยการสมรสเนี่ยไม่ได้ขยายแต่ไม่มีอีกกฎหมายหนึ่ง นะคะเพื่อไปจัดการกับความสัมพันธ์รูปแบบอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนั้นน่ะคืออยากชวนให้คิดแบบนั้นอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญกว่านะพอคุณต้องการให้รัฐรับรองเนี่ยแปลว่าคุณก็ต้องปฏิบัติ ตามมาตรฐานนะคะว่าที่รัฐบอกอย่างการแต่งงานที่รัฐบอกเนี่ยใช่ไหมก็ต้องเป็นแบบผัวเดียวเมียเดียว1 ต่อ 1 one on one อะไรเงี้ยนะคะก็ต้องปฏิบัติตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะยุ่งนะคะเป็นข้อโต้เถียงกันไปมา ประเด็นเรื่อง marriage ที่เป็นการโต้เถียงในทางการเมืองในสังคมอื่นๆเนี่ยไปไกลลุ่มลึกมาก คุณมันปฏิบัติไม่ได้อะนะคะคือผัวเดียวเมียเดียวอาจจะพอทำได้นะ แต่ขณะเนี้ยคำว่า monogamy เนี่ยคนไทยเนี่ยสักเกือบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย monogamy มันถูกแปลว่ารักเดียวใจเดียวทีนี้นรกยิ่งกว่าผัวเดียวเมียเดียวอีกนะเธอเป็นไม่ได้เหรอคะที่คุณจะรักคนคนหนึ่งคนคนเดียวนั้นไปทั้งชีวิต คือมนุษย์เนี่ยมีความสามารถที่จะรักได้โดยไม่จำกัดอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณเจอคนอื่นคุณก็มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะอาจจะยังรักคนเดิมอยู่ด้วยรักคนใหม่ด้วยอะไรเงี้ยมั่วหมดคุณจะทำยังไงคืออย่างดีที่สุดที่เราจะทำได้ก็คือ serial monogamy นะคะก็คือมีความสัมพันธ์กับคนคนเดียวแต่เป็นช่วงเวลาที่คุณทำได้รักคนคนเดียวณช่วงเวลาหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดียวไปทั้งชีวิตอะไรเงี้ยโอ้คุณประเด็นพวกนี้นะ ในแต่ละสังคมเนี่ยเราไม่เคยตั้งถามกับมัน นะคะเรื่องการแต่งงานเรื่องผัวเดียวเมียเดียวและเรื่องอื่นๆเนี่ยนะคะวิธีที่เราคิดถึงมันเนี่ยเราคิดถึงว่านี่คือกรอบความถูกต้องทำตามนั้น โดยที่คุณไม่ได้ดูว่าไอ้กรอบนี่มาจากไหนล่ะ นะคะแล้วคนเนี่ยมัน suffer กับเรื่องพวกนี้ยังไง คุณแบบนรกมากคุณเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าคือการระบบหลายเมียในสังคมไทยไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนไม่ใช่ว่าผู้ชายชาวสยามมีหลายเมียทุกคนนะ ระบบหลายเมียในสังคมต่างๆคนที่จะมีเมียมากกว่าหนึ่งคนได้เนี่ยนะคะต้องเป็นคนที่รวยมากๆมีทรัพย์สิน และหรือมีสถานะทางการเมืองเศรษฐกิจสูงสูง นะคะเป็นขุนนางเป็นเจ้าอะไรเงี้ยคนไทยก็แปลกประหลาดคุณพูดถึงขุนแผนราวกับว่าคนไพร่ทั้งหลายผู้ชายไพร่เนี่ยมันมีเมียหลายคนไม่มีทางพี่นะคะคนสยามแต่งงานแล้วไปอยู่บ้านเมียจนถึงเดี๋ยวนี้คุณยังไปอยู่บ้านเมียกันเลยใช่ไหม คุณเข้าไปอยู่ในบ้านเมียแล้วคุณจะมีเมียอีกคนเหรอ โคตรเมียคุณไม่แบบฆ่าคุณตายกระทืบคุณตายคาบ้านให้รู้ไปอันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนมากอ่ะคือความจำสั้นอ่ะคุณเป็นอะไรกันอ่ะปัญหาก็คือคุณดันไป equalize การมีเมียมากกว่าหนึ่งคนขณะนี้ผู้ชายในสังคมไทยคุณอยู่ในสถานะไหนนะฐานะทางเศรษฐกิจไหนคุณคิดว่าคุณมีเมียหลายคนได้หมด มันก็เลยยุ่งยากวุ่นวายนะคะฆ่ากันตายอยู่ หรือ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมากมายก็ด้วยเหตุนี้ถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจสูงมากๆคุณมีเมียหลายคนลำบากนะคะคุณจะเอาอะไรต่อรองกับเขาอะหรือถ้าคุณไม่หล่อเป็นขุนแผนอะไรเงี้ยขุนแผนหล่อไหมฉันก็ไม่รู้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะคือดิฉันนั่งดูหน้าคนจำนวนหนึ่งนะ ฉันนึกในใจมึงเข้าใจอะไรผิดเปล่าเนี่ยฮะนะคะมีความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ยคุณเข้าใจผิดใหญ่หลวงมากอะ ก็จะต้องโต้เถียงกันนะคะว่า ความสามารถของผู้หญิงนะคะในเรื่องของการรักมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยดิฉันว่าอันนี้มันไม่อาจจะไม่ใช่ประเด็นโต้เถียงแต่ทำยังไง กับความรู้สึกนั้นเนี่ยนะคะณเวลาหนึ่งเราไปยกย่องผู้หญิงว่าโหต้องซื่อสัตย์กับผัวจนตัวตายอะไรเงี้ยนะคะต้องมีรักอื่นอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็มีการตั้งถามกับเรื่องพวกนี้มีการตีความใหม่ๆนะคะว่ามนุษย์เนี่ยนะคะกับความสามารถที่จะรักคนและการจัดการกับสถานการณ์ชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไร ใช่ไหมอันนี้คุณก็เริ่มตั้งคำถามกับมันก็เลยมีการตีความใหม่ อย่างที่ว่านี้อะไรเงี้ยทีนี้ปัญหาคือเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคนในสังคมเนี้ยพร้อมที่จะร่วมกันคิดและตีความสถานการณ์ของตัวเองและคนอื่นหรือเปล่า คุณเนี่ยเล่นยก กฎ นี่คือกฎนี่คือความถูกต้องเพราะฉะนั้นแกต้องทำอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เวลาที่คุณหยิบกฎไปบังคับคนอื่นน่ะคุณไม่เคยนึกว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นมั่งคุณจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยเช่นจะมีคนที่แบบดูถูกดูแคลนมนุษย์ประเภทคลั่งรักอย่างเงี้ยใช่ไหมคนเวลาเขารักแล้วเขารักเขาแบบนู่นนี่คุณก็ไปดูถูกเขามึงลงรักมึงดินะคะคุณอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช้กฎเนี่ยบังคับคนอื่นแต่พอถึงเวลาแล้วคุณไม่บังคับตัวเอง นะคะก็เรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็จะประมาณนี้แล้วคุณบังคับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย มันถึงมีวันทองและขุนแผนไง